อร่อยกันใหญ่เลย ไหนแม่ดูสิ ตาลี่ แม่คนให้ลูก อ่ะ แม่คนให้มันเป็นก้อนอยู่ตรงกลาง หนูจะได้กินง่ายๆ นะลูกนะ ตาลี่นี่กินข้าวถ้วยสะอาดมาก เกลี้ยงเลย ไหน พี่สิงห์รอก่อนลูก แม่เขี่ยให้ เขี่ยให้มันอยู่ตรงกลาง พี่สิงห์อะชอบดันข้าวขึ้นปากถ้วยนะลูก กินเหมือนตาลี่เห็นไหม ตาลี่เขาไม่ดันข้าวเลยเนี่ย เขาจะหมดแล้ว ตาลี่จะหมดแล้ว ดูสิ หมดยัง หมูลี่มันจะหมดยัง หมูลี่ ไหนดูสิลูก แม่เขี่ยให้ โอ้โห หมูลี่หิวมากนะเนี่ย แม่รู้เลย จะหมดแล้ว อ่ะ กินเลยลูก ไหน พี่สิงห์ไหนลูกไหน